Three, two, one, let's go!
เอ๊ะแต่ไส้กรอกเนี่ยมีสารปนเปื้อนอะไรหรือเปล่านะ ถ้าอยากรู้เราก็ต้องไปตรวจกันเลย แต่ถ้าเกิดมีสารปนเปื้อนอะเราก็ไม่ได้กินไส้กรอกอีกแล้วสิ
อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้นะคะ หนึ่งค่ะ ไส้กรอกค่ะ ต่อมานะคะเป็นน้ำยาทดสอบบอแรกซ์นั่นเอง ต่อไปนะคะ กระดาษขมิ้นค่ะ หยอดหยดยาค่ะ และถ้วยตวงพลาสติกนะคะ เรามาเริ่มวิธีการทำกันเลยนะคะ โดยเริ่มแรกนะคะ เราจะตัดไส้กรอกนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็จะทำการหั่นไส้กรอกไปนะคะ แล้วก็จะสับไส้กรอกให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราควรระมัดระวังในการถูกมีดบาดด้วยนะคะ เราจะใช้ไส้กรอกนะคะ หนึ่งช้อนนะคะ ใส่เข้าไปในถ้วยยาพลาสติกค่ะ และเมื่อเรานำไส้กรอกใส่ถ้วยยาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำน้ำยาทดสอบบอแรกซ์นะคะ มาเติมให้ทั่วนะคะ ไส้กรอกของเรานั่นเอง ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะเติมน้ำยาให้ทั่วไส้กรอกเราเลยนะคะ ต่อมานะคะ เราจะกวนนะคะ น้ำยากับไส้กรอกให้เข้ากันนะคะ เราก็จะกวนนะคะ น้ำยากับไส้กรอกนะคะ ให้เข้ากันนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราก็จะนำกระดาษขมิ้นนะคะ มาจุ่มครึ่งแผ่นนะคะ และนำไปตากแดดค่ะ เราจะตากแดด สิบ นาทีนะคะ และไส้กรอกของเราก็ไม่พบสารบอแรกซ์ค่ะ